ความฝันที่อยู่เหนือเงินเดือน นัทชายหนุ่มวัย 25 ปีเพิ่งก้าวเข้าสู่โลกของการทำงานอย่างเต็มตัว เขานั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานที่มีคอมพิวเตอร์และเอกสารกองโต แต่ความคิดของเขากลับล่องลอยไปไกลถึงการใช้ชีวิตในแบบที่เขาใฝ่ฝัน การตื่นมาในตอนเช้าโดยไม่ต้องรีบเร่งไปทำงาน การได้เที่ยวในที่ที่อยากไปโดยไม่ต้องรอวันหยุดยาว และการมีเวลาทำสิ่งที่เขารักได้อย่างเต็มที่ นั่นคืออิสรภาพทางการเงิน แต่ความฝันนี้ดูเหมือนจะอยู่ห่างไกลเหลือเกิน ทุกสิ้นเดือน เงินเดือนที่ได้รับมาก็หมดไปอย่างรวดเร็วกับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและไม่จำเป็น เขาเคยลองเก็บเงิน แต่ก็ทำได้ไม่นานก็ต้องนำเงินออกมาใช้ และความรู้สึกท้อแท้ก็กลับมาอีกครั้ง วันหนึ่ง ขณะที่กำลังไถหน้าจอโซเชียลมีเดีย นัทก็เห็นโพสต์เกี่ยวกับการเกษียณเร็ว Financial Independence Retire Early มันเป็นแนวคิดที่ท้าทายและน่าสนใจ เขาเริ่มค้นคว้าหาข้อมูล และได้พบกับพี่เจต รุ่นพี่ในวงการที่ผันตัวมาเป็นนักลงทุนอิสระ และใช้ชีวิตอย่างที่เขาฝัน นัทรวบรวมความกล้าและติดต่อพี่เจตไปเพื่อขอคำปรึกษา พี่เจตรับฟังเรื่องราวของนัทและพูดขึ้นมาว่า การเกษียณเร็วไม่ใช่เรื่องของคนรวย แต่มันเป็นเรื่องของคนที่เข้าใจเกมของการเงิน คำพูดนี้ของพี่เจตได้จุดประกายความหวังในใจของนัทอีกครั้ง ส่วนที่ 1 สร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง Cash Flow Management บทที่ 1 การสำรวจตัวเองและทำความเข้าใจตัวเอง ก่อนจะเริ่มเดินทาง เราต้องรู้ก่อนว่าเราอยู่ที่ไหน พี่เจตแนะนำให้นัททำการสำรวจสุขภาพทางการเงินของตัวเองอย่างละเอียด 1. จดรายรับและรายจ่ายทั้งหมด นัทเริ่มจดทุกอย่างที่เขาใช้จ่าย ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน เช่น ค่ากาแฟ ค่าแท็กซี่ หรือแม้แต่ค่าขนมหน้าปากซอย การจดบันทึกทำให้เขาตกใจเมื่อพบว่าเงินจำนวนมากหมดไปกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น 2. แบ่งรายจ่ายเป็นหมวดหมู่ เขาแบ่งรายจ่ายออกเป็น 3 หมวดหมู่หลัก Needs จำเป็น ค่าใช้จ่ายเพื่อการดำรงชีวิต เช่น ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเดินทาง Wants ที่ต้องการ ค่าใช้จ่ายที่ช่วยสร้างความสุข เช่น ค่าดูหนัง ค่าช้อปปิ้งออนไลน์ ค่าสมัครสมาชิกแอปพลิเคชัน Wastes สูญเปล่า ค่าใช้จ่ายที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ เช่น การซื้อของที่ไม่จำเป็น เมื่อเขาทำตามนี้ เขาก็พบว่าเงินกว่า 30%ของรายรับ หมดไปกับหมวดหมู่ wants และ wastes โดยไม่รู้ตัว นี่คือจุดเริ่มต้นที่เขาต้องแก้ไข บทที่ 2 สร้างวินัยด้วยการออมก่อนใช้ คนส่วนใหญ่มักจะใช้เงินก่อนแล้วค่อยออม แต่คนฉลาดการเงินจะทำตรงกันข้าม พี่เจตสอนให้นัดใช้หลักการ pay yourself first เมื่อเงินเดือนเข้าบัญชี นัดจะรีบโอนเงิน 20%ของเงินเดือนไปยังอีกบัญชีทันที เงินส่วนนี้คือเงินที่เขาจะไม่แตะต้องเพื่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มันเป็นเงินที่เขาตั้งใจจะใช้เพื่อการลงทุนในอนาคต ช่วงแรก ๆ นัดรู้สึกอึดอัดที่ต้องใช้ชีวิตด้วยเงินที่เหลืออยู่เพียง 80%แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาก็เริ่มปรับตัวได้ และค้นพบวิธีประหยัดเงินในแบบที่ไม่ต้องทรมานตัวเอง เช่น การทำอาหารเองที่บ้าน การใช้รถสาธารณะแทนแท็กซี่ และการลดการซื้อของที่ไม่จำเป็น บทที่ 3 สร้างกันชนทางการเงิน ก่อนที่จะเริ่มลงทุน พี่เจตเน้นย้ำเรื่องความสำคัญของกองทุนฉุกเฉิน หรือ Emergency Fund ซึ่งเปรียบเสมือนร่มกันฝนในวันที่มีพายุ ถ้าแกไม่มีกองทุนฉุกเฉิน และมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เช่น ตกงาน เจ็บป่วย หรือรถเสีย เงินที่แกอุตสาห์เก็บมาเพื่อการลงทุน ก็อาจจะถูกนำออกมาใช้จนหมด พี่เจตอธิบาย นัดตั้งเป้าหมายจะเก็บเงินในกองทุนฉุกเฉิน ให้ได้เท่ากับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอย่างน้อย 6 เดือน ซึ่งเงินส่วนนี้ควรเก็บไว้ในบัญชีที่สามารถถอนออกมาใช้ได้ง่าย ๆ เช่น บัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง หรือกองทุนรวมตลาดเงิน
ส่วนที่ 2 เริ่มต้นการเดินทาง Portfolio Management บทที่ 4 ทำความรู้จักกับดอกเบี้ยทบต้น เมื่อนัดมีเงินออมจำนวนหนึ่งแล้ว พี่เจตก็เริ่มสอนหลักการที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความมั่งคั่ง นั่นคือ พลังของดอกเบี้ยทบต้น Compound Interest พี่เจตอธิบายง่าย ๆว่า การลงทุนก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ เงินต้นที่แกลงทุนไปคือเมล็ดพันธุ์ และดอกเบี้ยที่ได้รับในแต่ละปี ก็เหมือนปุ๋ยที่ทำให้ต้นไม้ของแกเติบโตเร็วขึ้น และดอกเบี้ยที่ได้ก็จะไปสร้างดอกเบี้ยใหม่ไปเรื่อยๆ จนต้นไม้ของแกกลายเป็นป่าในที่สุด นัดเริ่มใช้โปรแกรมคำนวณดอกเบี้ยทบต้น และรู้สึกตื่นเต้นกับตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าจอ เขาพบว่าการลงทุนอย่างสม่ำเสมอด้วยเงินเพียงเล็กน้อย สามารถกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ในระยะยาว บทที่ 5 สร้างสวนการลงทุนที่หลากหลาย อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว พี่เจตย้ำหลักการที่สำคัญที่สุดของการลงทุน นั่นคือการกระจายความเสี่ยง diversification นัดเริ่มศึกษาเกี่ยวกับสินทรัพย์การลงทุนที่หลากหลาย และเลือกที่เริ่มต้นด้วยกองทุนรวม Mutual Funds เพราะมันช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดี และสามารถลงทุนด้วยเงินจำนวนน้อยได้ เขาแบ่งพอร์ตการลงทุนออกเป็นสัดส่วนดังนี้ กองทุนรวมตราสารหนี้ Fixed Income Funds ลงทุน 40%กองทุนรวมหุ้นไทย Equity Funds ลงทุน 30%กองทุนรวมหุ้นต่างประเทศ Foreign Equity Funds ลงทุน 30%การแบ่งสัดส่วนนี้ช่วยให้นัดรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น เพราะถึงแม้ส่วนใดส่วนหนึ่งจะขาดทุน แต่ส่วนอื่นๆ ก็ยังคงสร้างผลตอบแทนได้ดีทำให้พอร์ตการลงทุนโดยรวมของเขาไม่ได้รับผลกระทบมากนัก บทที่ 6 ใช้หลักการ DCA Dollar Cost Averaging นัดเลือกที่จะลงทุนในกองทุนรวมแบบ DCA Dollar Cost Averaging หรือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ย เขาตั้งค่าให้ระบบตัดเงินจากบัญชีของเขาเพื่อนำไปลงทุนโดยอัตโนมัติในทุกๆเดือน ด้วยเงินจำนวนเท่าๆกัน ไม่ว่าราคาของหน่วยลงทุนจะขึ้นหรือลงก็ตาม วิธีนี้จะช่วยให้แกซื้อหน่วยลงทุนได้มากขึ้นเมื่อราคาต่ำ และได้น้อยลงเมื่อราคาสูง พี่เจตอธิบาย และในระยะยาวแล้ว ต้นทุนเฉลี่ยของแกก็จะอยู่ในระดับที่เหมาะสม DCA ช่วยให้นัดไม่ต้องกังวลเรื่องการจับจังหวะตลาด และช่วยสร้างวินัยในการลงทุนอย่างสม่ำเสมอให้กับเขาได้ ส่วนที่ 3 เผชิญหน้ากับพายุ Mindset Management บทที่ 7 เมื่อตลาดเป็นสีแดง ในช่วงปีที่ 2 ของการเดินทางทางการเงิน นัดต้องเผชิญกับบททดสอบที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือช่วงที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเข้าสู่ภาวะตกต่ำ พอร์ตการลงทุนของเขาที่เคยเป็นสีเขียวสดใส กลับกลายเป็นสีแดงในชั่วข้ามคืน ความรู้สึกกลัวและอยากจะขายทิ้งให้หมด เริ่มเข้ามาในความคิดของเขา แต่เขาก็หันกลับไปทบทวนคำพูดของพี่เจตที่เคยบอกไว้ว่า อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ นัดพยายามทำความเข้าใจว่า ตลาดที่ผันผวนเป็นเรื่องปกติของการลงทุนในระยะยาว และนี่คือโอกาสดีที่จะได้ซื้อสินทรัพย์ในราคาที่ถูกลง เขาตัดสินใจที่จะไม่ขาย แต่กลับเพิ่มเงินลงทุนในกองทุนรวมที่เขาเชื่อมั่น และในที่สุดเมื่อตลาดเริ่มฟื้นตัว พอร์ตการลงทุนของเขาก็ฟื้นตัวกลับมาอย่างรวดเร็ว และเติบโตได้มากกว่าเดิมหลายเท่าตัว บทที่ 8 เรียนรู้ที่จะอดทน นัดเรียนรู้ว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันว่าใครจะรวยเร็วกว่า แต่เป็นการแข่งขันกับตัวเองว่าใครจะสามารถมีวินัยและอดทนได้นานกว่ากัน เขาเลิกที่จะดูราคาหุ้นในทุกๆวัน และหันไปใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าเงินของเขาได้ถูกส่งไปทำงานให้เขาแล้ว นัดเริ่มใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และออกกำลังกาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เขามีความสุขและสุขภาพที่ดีมากขึ้น บทที่ 9 สร้างเครื่องจักรทำเงิน เมื่อพอร์ตการลงทุนของนัดเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และสามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่อง เขาก็เริ่มมองหาช่องทางในการสร้างรายได้ที่เรียกว่า passive income หรือรายได้จากทรัพย์สิน ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเช่า เขาเริ่มจากการซื้อคอนโดมิเนียมขนาดเล็กเพื่อปล่อยเช่า ลงทุนในธุรกิจออนไลน์ เขาสร้างคอร์สออนไลน์ เพื่อสอนสิ่งที่เขารู้ และสร้างรายได้จากคอร์สเหล่านั้น เครื่องจักรทำเงินเหล่านี้ช่วยให้เขามีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องใช้แรงงานมากนัก และในที่สุดก็ทำให้เขาถึงเป้าหมาย อิสรภาพทางการเงิน ได้ก่อนที่เขาจะอายุ 40 ปี บทสรุป การเดินทางสู่ความสุขที่ยั่งยืน เรื่องราวของนัทแสดงให้เห็นว่าการเกษียณเร็วไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการวางแผนอย่างเป็นระบบ การสร้างวินัย การเรียนรู้จากความผิดพลาด และการมีทัศนคติที่ถูกต้อง อิสรภาพทางการเงินที่เขาได้รับ ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่มันคือการมีเวลาทำสิ่งที่เขารัก และการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการอย่างแท้จริง สรุปความรู้ 7 ขั้นตอนสู่การเกษียณเร็วสำหรับมือใหม่ สำรวจสุขภาพทางการเงิน รู้ว่ารายรับรายจ่ายของคุณอยู่ตรงไหน ออมก่อนใช้ ตั้งเป้าหมาย และโอนเงินเพื่อการลงทุนทันทีที่เงินเดือนเข้า สร้างกองทุนฉุกเฉิน เพื่อเป็นกันชนทางการเงินเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ทำความเข้าใจดอกเบี้ยทบต้น ให้เงินทำงานแทนคุณในระยะยาว กระจายความเสี่ยง ลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ใช้หลักการ DCA ลงทุนอย่างสม่ำเสมอเพื่อลดความเสี่ยง สร้าง Passive Income หาช่องทางสร้างรายได้ที่ต่อเนื่องจากทรัพย์สินของคุณ
การเดินทางสู่การเกษียณเร็ว อาจดูเหมือนเป็นเส้นทางที่ยากลำบาก แต่ถ้าคุณเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ และมีวินัยในการทำตามแผนอย่างต่อเนื่อง ความฝันของคุณก็จะกลายเป็นความจริงได้ในที่สุด หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือต้องการให้ผมช่วยเขียนเรื่องราวในหัวข้ออื่น ๆ บอกได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำครับ ผมอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องการเงินไปด้วยกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ และถ้าอยากดูเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ก็กดติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ